สาว
ลูกสาวหล่า
ลูกสาวหล่า
อ่ะพี่เด้
ลูกสาว
ครับ
เพราะว่าไอ้โค้กอะมันเป็นลูกชายที่ได้วันเกิด อันนี้ก็เป็นลูกสาวหล้าที่ได้ก่อนวันเกิดพี่นัทเนาะ
เออ บักโป อันบักเต่านินจา มันบักโปนะบ่
ใช่ เต่านินจาเนี่ย เราก็แวะกินนะ และโอ้ย เรียกค่อยลูกค่อยซะเสีย ไอ้เต่านินจา อีกตัวชื่ออะไรนะลูกหนูอะ
โอ้ย
เออ ฮะ
ฮัตโตริ ฮัตโตริ
ไอ้อีกตัวนินจาฮาโตริ
นินจาฮาโตริ
FC เอ้ย เรียกลูกค่อยซะเสียเลย
ดองพวกนั้นผมจะดิ้นผมนอนอยู่ไหนป้าด
มันแล่น มันแล่น อ่ะ เราเติมพลังก่อน แล้วก็เอารถไปล้าง เดี๋ยวเราจะไปดูนะ ว่าล้างเสร็จลูกสาวหนูจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะ FC
ขนาดบ่ล้างเบิ่งสีแท้มันงามเนาะ เรียนเนาะ สีเทาดำงามอยู่
สีงามเด้อค่ะ นะคะ FC เนาะ ขอพักแรงกินข้าวก่อน เดี๋ยวไปดูรถกันนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวต่อกันด้วย หลังจากล้างรถเสร็จนะครับ สวัสดีครับ เอามาอะไรอะ เดี๋ยวมันก็ตัดกัน อ่ะ อันนี้ไหม
เอา เอา
ขล้น อย่าขล้นหลาย
อย่าขล้น ทำขล้น
นี่ลายจะเป็น
มันต้องมีคนอิจฉาค่อยแหละคันนี้
มีอยู่แล้วแหละ
อิจฉาเนี่ยไป อิจฉากัน
หนูนึกว่าเป็นอะไรเนี่ยตอนแรก
ครับ
กินนะ
เอากิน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 
วันนี้มาม่า พี่ดำไม่ถ่ายป่ะ ไม่ถ่ายป่ะ
พี่ดำ
กินมาม่าหน่อยป่ะ
อันนี้ผักอะไร ทำให้พี่เพชรดูสิ อันนี้ผักอะไร ไอ้ หัน หันให้หันพี่ดำ ผักอะไร อันนี้เขาเรียกทำผักอะไร
มันเอียง มันเกิดการอิจฉา มันต้องสะบัด สะบัด สะบัด
สะบัด
สะบัดออกแล้วก็ห้วย สะบัดบ่แม่นสะบัดน้ำมันติด โอ้ย พอแล้ว
ไง
มันอีหยัง
กินเผ็ดเนี่ย
มันบ่ได้กินเผ็ด มัน อันนี้นะเผ็ดพริกอ่อน ป๊าด ที่โถ มันคือแซ่บคือนัวแท้ บัดนี้ผู้ใดปรุงเนาะนี่เนาะ หวายบ่แม่น โอ้ บ่แม่นปรุงเนาะ
พี่ดำไม่ได้หลาย
ก็สองก้อนนี่
เอา ได้หลาย ได้หลาย
บ่เปลี่ยนหรอก ถามซื่อ
มันบ่ อัน เขาก็ว่ามักกินมาม่า มาม่า ข้อยก็กินให้มันคักซะมาม่า มันเป็นจั่งใดแท้
กินให้มันขลนซะเนาะ กินจังๆ เนาะมาม่า นี่ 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 เอาเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวผมยังไม่ได้กินอยู่
บ่ต้องฟ้าวเด้อ
เดี๋ยวมื้อแลงสิขึ้นหัวข้ออยู่ วันนี้มีมา
สีคือตีเกือบนี่บ่
คือพาคุมรถไปเด้อ เพราะว่ามันมีสาย เวลายัน
ผมเคยขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง
รถนะ
กำลังเดือด กำลังเดือดครับ FC คนเข้ามาเบิ่งเกือบ 200
ไปอยู่หมดแล้ว พอดีที่นั่ง
โอ้ย เอฟซีเบิ่งคลิป
ในกล่องเนี่ย
สิสาระอยู่บ่เนาะ เข้าไปแล้ว โอ้ วันดี วันดี โอ้ มันนึกว่ามันอิหยังเนาะ
คันนี้มันถูกใจ เห็นแล้วก็ใช่เลย แบบประมาณว่า แม่นคันนี้แหละ ตัดสินใจง่าย
ป้าก็ถูกใจตั้งแต่คันขาวแล้ว เออ คันเนี้ย
จักไป
คันขาวมันใหญ่
ไปเคลียร์ไปเคลียร์มา ผมว่า เอ้า มันก็ดีอยู่ไอ้
อันนี้มันงามเด้ มันลงตัวกับก้อย มันเหมาะกับก้อยเนาะเดเนาะ ขาเขอพอดี
เคลียร์ไปเคลียร์มา เออ วันพฤหัสเด้อ มาไปหยังนอนตื่นขึ้นมา มาเปิดโทรศัพท์ เคลียร์ว่า เอ้า อีนั่นเฮ็ดหยัง
ไม่ วันนี้วันที่ 9 แล้วมันเป็นวันดีของคนจีน เข้าใจปะ พ่อก็เลยมาวันนี้ เข้าใจปะ
มาแหย่เบิ่งแล้วพี่เพชรฮ้อง